ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์ Game Jaa เช่นเคยวันนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟนหลายรุ่นเหลือเกินซึ่งแน่นอนว่าชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่มี Snapdragon ทุกตัวนะ Snapdragon ตั้งแต่ซีรีส์ 4 ไปจนถึงซีรีส์ 8 เลยว่าจะเล่นเกม Cookie Run Kingdom ที่เพิ่งออกใหม่มาได้หรือไม่ได้จะทำได้ไหมมาครับ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ตัวแรกนะครับ Samsung Galaxy A02 เนี่ยตัวนี้เป็น Snapdragon 450 นะครับตัวที่ 2 จะเป็น Redmi Note 8 นะครับตัวนี้เนี่ยอยู่ยงคงกระพันมากนะอยู่มาทุกคลิปเลยตัวที่ 3 นะครับ Snapdragon 710 Oppo K3 นะครับตัวสุดท้ายที่เอามาเป็น Snapdragon 888 คือตัวที่เพิ่งออกล่าสุดของ Snapdragon เลยจะมาทำให้ดูนะครับโดยการที่เราจะเล่นเนี่ยเราจะปรับให้มันเป็นสูงสุดหรือลองปรับให้มันเป็นต่ำสุดนะครับจะลองอัดหน้าจอหรือไม่อัดหน้าจอสำหรับตัวไหนที่คิดว่าอัดหน้าจอไม่ไหวก็คือจะไม่อัดหน้าจอให้ดูเลยนะนี่ขอแจ้งไว้ก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมจะเล่นตั้งแต่ Snapdragon ตัวต่ำสุดผมจะให้ทุกคนดูบ้านแล้วก็ผมจะให้ทุกคนดูการตี monster นะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะดึงกราฟิกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะให้ทุกคนได้ดูว่าเข้าไปเล่นใน Arena เนี่ยมันจะเล่นไหวหรือไม่ไหวจะทำได้ไหมจะชะไม่ใช่ละมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ Snapdragon 450 ของ Samsung จะเป็นยังไงบ้างเจอกัน โอเคนี่เราอยู่กันในเกมเรียบร้อยนะครับอันนี้เนี่ย map ผมค่อนข้างที่จะสร้างใหญ่นิดนึงเดี๋ยวเรามาลองให้ดูบ้านกันก่อนว่ามันจะกระตุกหนักขนาดไหนนะครับนี่คือการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเร็วๆเป็นไง เป็นไง ฮุช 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 อ่ะฮุช อ่ะเป็นไง setting เนี่ยเลือกตรงที่3ขีดนะครับแล้วก็มาตั้งค่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยจิ้มก็ไม่ไปด้วยมันมืดไปแล้วนะจอตอนนี้มันมืดไปแล้วเรียบร้อยหลุดนะครับหลุดออกจากเกมเรียบร้อยเดี๋ยวลองเข้าใหม่เราจะไม่ยอมแพ้กลับมาอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากันก่อนเลยเสียงก็หายไปแล้วเนี่ย frame rate นะครับถ้าทุกท่านสังเกตนะถ้ามันไม่สว่างจนเกินไปเนี่ยผมจะอ่านให้ฟังข้างบนสุดเนี่ยจะเขียนว่าตั้งค่า frame rate เนี่ยผมปรับให้มันเป็น30 เฟรมแล้วก็ effect skill เนี่ยผมปิดเลยก็คือไม่เอาเอฟเฟกอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เพลงประกอบผมยังปิดอ่ะเสียงเอฟเฟกต่างๆผมก็ปิดหมดเลยนะคือเสียงพูดอะไรต่างๆผมปรับให้มันเป็นต่ำสุดในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงเรื่องภาพเรื่องอะไรต่างๆชมบ้านแล้วเป็นไงบ้างเมื่อกี้นี่คือการชมบ้านนะครับเดี๋ยวเราลองตี monster ให้ดูดีกว่ามาครับผมจะไม่ตัดอะไรทั้งสิ้นออกนะครับให้ทุกท่านได้ดูกันเลยทีเดียวเนี่ยค้างแรงไหมผมจิ้มตรงปุ่มคูณเข้าไปนะนี่คือการปรับต่ำสุดแล้วนะไม่อัดหน้าจอด้วยนะก็ทุกท่านลองดูนี่คือแค่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคือแค่ตี monster เฉยๆอ่ะผมจะไม่ตัดฉากนี้ออกเลยใดๆเลยดูมือของผมนะกับภาพเนี่ยดูมือผม ดูมือผมเฮ้ยไม่ใช่ดูมือผม นะ นี่ แล้วก็ดูในจอไปด้วยแล้วก็ดูมือผมไปด้วยนะครับนี่คือมือผมคือการเคลื่อนไหวปกติมากแต่ว่าภาพที่มันได้เสด็จแสดงออกมาในตอนนี้เนี่ย กระตุกซะเหลือเกินนะครับอึดอึด เอ้ย ดูนะครับดูจากปุ๊บค้างเฮ้ยกลับมาค้างต่อ กลับมาโอ้โหมาเป็น4เลย กลับมา ภาพกลับมาแล้วเจอบอสด้วยเป็นไงล่ะโอ้ ตีไหมตีบอสไหมหรือยังไงยังไงอะง้างรอนานแล้วนะง้างก่อนอึดอึดก่อน ไม่สู้ดีครับผมบอกเลยเหตุการณ์นี้ไม่สู้ดี ดูภาพเอาไว้นะครับนี่คือการตี monster ปกติแบบมากๆในเกมนี้นะแต่ว่า Snapdragon 450 ผมว่าไม่ไหวแอนแอนนะครับ สำหรับผม ผมให้ไม่ไหวละกันนะครับ เรายังเหลือโอกาสอีกครั้งนึงในการตี arena นะไปดูกัน มาครับนี่ arena นะครับ vs ผม vs กับใครไม่รู้ที่เป็นคนเกาหลีมาดูใน arena กันผมหวังว่ามันจะอ้าวอ้าวอ้าวเอ้ยเฮ้ยไอ้ทิศ ทิศเอ้ยโหล โหล ทิศ เอาแล้วไงอยู่ดีๆเลือดมันก็หายไปนะครับ เอาแล้วไง เงย เลือดผมแพ้ได้ไงเนี่ย ตั้งแต่ตอนไหน ยังไม่ทราบ ผมยังไม่ทราบมันมีโล่ด้วย โล่มันโล่กูเนี่ย อ๋อโล่มัน เฮ้ย ผมจะแพ้ บอกคุกกี้ชาเอมันเอาหน่อยเอาหน่อยตีเริ่มพากได้แล้ว อะไรเนี่ยโอ้โห damage ผม เห็นชัดเจนเลยครับคุณผู้ชมยิงต่อเลยฮะ คุกกี้มึงเก่งนักเหรอไอสัตว์เจอกูหน่อย มันแพ้ตอนไหนผมยังไม่รู้เลยนะครับ ตี arena นะครับ ผมจะบอกว่ามันผ่านก็กระไรอยู่นะเพราะว่า มันดูไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้จากที่ภาคนี่คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันหายไปไหนผมสรุปสั้นๆง่ายๆ Snapdragon 450 นะครับไปจนถึง 460 ผมว่าไม่น่าจะเหมาะกับเกมนี้อันนี้คือสั้นๆง่ายๆเล่นไม่ได้ปรับต่ำแล้วก็เล่นไม่ได้เดี๋ยวเราไปเจอเครื่องต่อไปเลยจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเราอยู่ใน Snap 665 เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตั้งค่าของเขาก่อนหวังว่ามันจะไม่หลุดนะนี่ตอนนี้เนี่ยยังเปิดเป็น60 เฟรมใช่ไหมผมจะปิดปึ๊ก Effect Skill ผมก็จะปิดปึ๊กมาครับมาดูว่ามันจะลื่นขึ้นกว่าเดิมไหมอันนี้หน่วงนะครับดูดิหมุนเป็นวงแหวนเลยเนี่ยนี่แต่รู้สึกได้ว่าลื่นกว่า Snapdragon 450 นะแต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่แต่รู้แค่ว่าลื่นกว่าเนี่ยดูคุกกี้ดิอะไรครับนี่อันนี้คือตั้งค่าเป็นต่ำสุดอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมอันนี้คือเราให้ดูบ้านก่อนว่ามันจะกระตุกขนาดไหนนะผมว่าถ้าเป็นคะแนนนะในหน้าบ้านตรงนี้เนี่ยผมให้สัก7ไปก็ไม่ได้แย่นะถ้าเกิดปรับเป็น30เฟรมนะมาขั้นตอนต่อไปตี monster กดต่อสู้อัตโนมัตินี่เอ้ยอึดสู้หน่อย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 เสียงมาแต่ภาพยังไม่มาสู้หน่อยอันนี้เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าจะค้างน้อยกว่า450นะครับลองดูจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นในนี้นะครับยิงโอ้เสียงดังเกินไปละปิดเสียงหน่อยแล้วกัน นะอันนี้ดูดีอยู่อันนี้ดูดีนะถ้าเกิดปรับตามอันนี้ดูดีอยู่นะ Snapdragon 665 ดูดีเลยนะ อันนี้เนี่ยคนละ map กันนะผมบอกเลยนะตีก่อนตีก่อนให้เปรียบนี่ เป็นไง อันนี้โอ้โหไม่ได้ขี้เหร่นะบอกไป ไม่ได้ขี้เหร่นะหน้าบอกคุณชมเยอะชมเยอะจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยผมปิดรายละเอียดออกหมดแล้วนะแล้วผมว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นได้จริงๆเนี่ยควรจะปรับอย่างนี้มากกว่านะครับเพราะว่านี่คือแค่เราปรับขนาดแบบต่ำสุดอ่ะมันยังมีอาการค้างเลยเพราะฉะนั้นนะเปิดสูงไม่ต้องถามเลยนะครับว่ามันจะเล่นได้ไม่ได้ต่อไป arena นะครับผมจะสู้กับใครดีมาครับนี่คือการตี arena นะ และยังคิดถึงดูเลือดผมกับเลือดมันนะครับดูแค่เลือดอย่างเดียวก็พอนะครับไม่ต้องดูว่าเราตี monster อะไรต่างๆไหม <laughs> เพราะมันดูไม่รู้เรื่องเนี่ยเห็นปะเนี่ยโอ้อยู่ดีๆเลือดผมลดไปเหลือแค่นี้ได้ยังไงผมยังไม่ทราบเลยครับเนี่ย เขาตีกัน เริ่มกระจ่างแล้วเริ่มมาแล้ว เฮ้ยกูพลิกมาชนะ แน่ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้คิดเร็วคิดเรนะครับเมื่อเทียบกับตัวที่เป็น450เนี่ยผมว่าอันนี้เนี่ยดีกว่าประมาณ 20% ถึง 30% เลยเห็นจะได้นะครับโดยรวมสรุปให้ฟังแบบสั้นๆง่ายๆนะครับเล่นแบบปรับต่ำหมดทุกอย่างนะครับสำหรับ Snapdragon 665 ตัวต่อไปเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเนาะอันนี้เนี่ย Snapdragon 710 นะครับเรามาดูตั้งค่าที่ผมตั้งให้เขาก่อนเลยผมเนี่ยเปิด frame rate ของเขาให้กลายมาเป็น 60 เฟรมนะครับแล้วก็ Effect Skill เนี่ยผมปิดเอาไว้นะเพราะผมรู้ว่าถ้าเกิดผมเปิดเนี่ยมันจะเล่นไม่ไหวแน่นอนเรามาดูในบ้านกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนี่เริ่ม smooth ขึ้นเป็นไงดู smooth ขึ้นจากเดิมประมาณนะผมประมาณให้เลยประมาณ 20% smooth ขึ้นจาก 665 นะครับลองเก็บของดูแล้วกัน โดยรวมในหน้าของบ้านเนี่ยหน้าบ้านต่างๆเนี่ยอันนี้เนี่ยผมให้สัก8แล้วกันผมว่ามันลื่นกว่าเดิมมันลื่นกว่า 665 พอตัวเลยแหละเดี๋ยวเราไปดู monster ดีกว่าว่ามันจะหนักหนาสากรรจ์ขนาดไหนเนาะ เป็นไงค้างอยู่ดีแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับนี่คือปรับ60 เฟรมนะนี่ขี้เหร่แล้วล่ะเริ่มขี้เหร่แล้วล่ะเริ่มมองเห็นแล้วล่ะเริ่มมองเห็นอนาคตแล้วล่ะว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนยิงตึ้งตึ้ง กระตุกบ้างไม่กระตุกบ้างสลับกันไปนะฮะผมก็ทนเล่นได้ยังไงก็ไม่รู้กับเครื่องนี้นะ <laughs> ก็นั่นแหละเล่นได้เล่นได้เนี่ยเป็นไงหลังๆพริ้วเชีย นี่แปลงร่างโชว์นี่น่ากระตุกแค่แบบกึกกึกกักกักแล้วกึกกึกกักกักแล้ว โอ้ยช็อตช็อตช็อตมึงช็อตกูเหรอมึงโดนกูดูดแน่สัตว์นะ แปลงร่างดิหิวเลือดได้ด้วยเหรอโหดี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  คือผมไม่รู้เลยตัวละครผมมีอะไรบ้างผมไม่รู้เลย แต่ผมชอบไอ้ข้าวไรมากนะนี่เห็นไหมไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่แล้วนะเมื่อเทียบกับ665หรือว่า460เนี่ยผมว่าดีกว่าแบบอยากเห็นได้ชัดใช้ว่าอยากเห็นได้ชัดดีกว่านี่อันนี้เนี่ยพอจะมองรู้เรื่องนะเอ้ย ถือว่าทำดีถือว่าทำดีดีขึ้นกว่าเดิมนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะไปตี arena ให้ทุกท่านได้ดูกันอีกรอบหนึ่งสู้ไหมไม่สู้กระตุกครับ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วแต่ว่ามันเริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะเริ่มรู้ว่าฉากนี้เป็นยังไงฉากนั้นเป็นยังไงแต่ผมเสียดายที่ผมตายไวไปหน่อยวะ แย่จริงแย่จริงเลยเชียวแย่จริงเลยเชียว ดูไม่ทันใช่ไหม ให้ดูอีกรอบแล้วกันก็มาดิครับกลัวที่ไหนล่ะ อ้าวอันนี้ดูรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องครับแต่ว่า <laughs> ให้ทุกท่านดูเองดีกว่าผมจะไม่พูดอะไรมากเดี๋ยวหาว่าผมอวย ผมหายไปไหนผมยังไม่รู้เลยเนี่ย ก็ เดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยสั้นๆง่ายๆนะครับ Snapdragon 710 ไปจนถึง Snapdragon 730 หรือว่า 730G จะเล่นได้ประมาณนี้หมดเลยนะครับถ้าเกิดคุณปรับ frame rate ให้มันเป็น 60 แล้วก็พวกเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยคุณปิดเนี่ยก็จะเล่นได้ระดับหนึ่งนะครับพอที่จะรู้เรื่องมันจะมีอาการค้างบ้างมีอาการกระตุกบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้หนักมากขนาดนั้นถึงขั้นดูแบบไม่รู้เรื่องอันนี้คือการสรุปแบบง่ายๆเลยนะ ตัวสุดท้ายผมหวังว่าทุกคนคาดหวังแล้วล่ะขอเปิดให้ทุกคนได้ดูก่อน Setting 60 เฟรม Effect Skill เปิดเสียงเปิด Effect เปิดเสียงพูดปิดเปิดแม่งเลยแล้วกันไอสัตว์สูงสุดทุกอย่างนะครับมาดูความฟินนี้โอ้ ผมไม่ได้เจอความฟินนี้มานานขนาดไหนแล้วเนี่ยนี่คือความแตกต่างระหว่าง Snapdragon ตัวท็อปกับตัวกลางนะครับโอ้ถ้าเกิดให้ผมเทียบจาก 710 เมื่อกี้เนี่ยหรือว่าพวก 720 730 เลยนะลื่นกว่าประมาณ 40-50% หรือว่าลื่นได้เกือบเท่าตัวเลยหน้าบ้านตอนนี้คือหายห่วงได้เลยผมบอกเลยว่าเล่นได้ลื่นๆอยู่แล้วแหละนี่กดปุ๊บตอบสนองปั๊บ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 ในเมื่อมันดีขนาดนี้แล้วเราจะทำยังไงต่อ เราก็ต้องอัดหน้าจอเข้าไปนะครับให้มันหนักกว่าเดิมยังไงกันล่ะ <laughs> 888 จะกระตุกไหมมาดูกันอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น กระตุกไหม นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหภาพอย่างลื่นเลยนะ ลื่นแล้วนะ <laughs> ลื่นแล้วนะแต่เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับในระหว่างนี้เนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังว่า เครื่องนี้เนี่ยเป็นMi 11 ก็จริงนะครับแต่ว่าเป็น ROM นอกนะเป็น ROM EU ไม่ใช่ ROM global อะไรไงซึ่ง ROM แต่ละ ROM เนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ เริ่มลื่นแล้วนะเริ่มใช้ได้แล้วเริ่มเข้าที่เข้าทาง ผมบอกทุกท่านได้เลยว่าอัดหน้าจอเนี่ย ไม่ได้ช่วยให้มันกระตุกขึ้นกว่าเดิมแต่อย่างใดนะครับไม่เชื่อผมจะลอง ไม่ เอามันตายไวไปวะ เดี๋ยวผมจะลองไม่อัดหน้าจอให้ทุกท่านดูว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่าเดี๋ยวทุกท่านบอกว่าก็พี่ไปอัดหน้าจอมันไง ไม่แตกต่าง เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่าอัดหน้าจอกับไม่อัดหน้าจอไม่แตกต่างกันเป็นเหมือนกันอยู่ดีนะครับผม ให้ทุกท่านดูกันเองดีกว่าเดี๋ยวผมพูดเยอะเจ็บคออีก <coughs> เสียงไม่ค่อยดีแล้ว นะโหภาพสวยมากเลยว่ะ โอ้ skill เอฟเฟกต์ศาสตร์สู้ซ่าสู้ซ่ากันในชีวิตเธอเลยทีเดียว กระโดดดีครับเพราะว่าขนาดเกนชินมันยังกระตุกเลยอ่ะ เกมนี้มันก็คงไม่แปลกหรอกมั้งผมว่าเกมนี้น่าจะหนักกว่าเกนชินด้วยซ้ำแล้วแหละตอนนี้ ฮะครับ ไปต่อฮะ ไปกันต่อฮะ ดูเอฟเฟกต์ skill ต่างๆนะครับโอ้โหทำได้โคตรดีอ้าวชมปุ๊บกระตุกปั๊บนี่เองเป็นคนยังไงกันวะมาเราไปตี arena ให้ทุกคนได้ดูกันผมขอ damage แค่เม็ดเดียวอะครับคุณผู้ชมปัก ปักเดียวครับ <laughs> อันนี้หยอกอันนี้หยอกหยอกหยอกมาครับดูกันชัดๆเจนๆรอบนี้ว่าจะกระตุกไหมนี่นับหนึ่งนับสอง ยังไม่ฟาวยังไม่แพ้ กดแล้วกดแล้วกดแล้วโอ้โหนับไปนับไป มั่วไหมโอ้โห โอ้โหทุกท่าน โอ้โห คือผมไม่อยากจะพูดอะ ที่มันโหด ไป ลุยโอ้โหนี่เป็นไง เป็นไงครับคุณผู้ชม skill ตอนไหนผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำ นี่คือ Snapdragon 888 ที่ทุกท่าน มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดหรอกพี่เอ๋ยนะครับผม อยากให้คุณรู้ว่าเลเวลสูงๆขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับนี่มาเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยดีกว่าเดี๋ยวทุกท่านบอกว่ามันยืดเยื้อจนเกินไปนะครับก็คือตั้งแต่ Snapdragon 450 นะครับอันนี้เนี่ยปรับต่ำเล่นก็ยังเล่นไม่ไหวนะถือว่าเล่นไม่ได้ไปสำหรับ Snapdragon 665 นะครับอันนี้เนี่ยปรับเป็นต่ำทุกอย่างเนี่ยก็พอถูไถไปได้หน้า UI ของเกมก็จะหน่วงๆหน่อยนะครับระยะเวลาในการโหลดเข้าเกมก็จะนานหน่อยตัวต่อไป Snapdragon 710 นะตัวนี้เนี่ยก็เต็ม 10 ผมให้สัก 6.5 ไปไม่ถึงกับ 7 นะเพราะว่าในหลายๆมุมบางอย่างมันก็กระตุกหนักมากนะครับยิ่งตอนเข้ามาตี arena อะไรต่างๆเนี่ยก็กระตุกหนักมากนะครับแล้วก็ตัวสุดท้าย Snapdragon 888 นะครับใน Mi 11 เนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นเพราะ ROM ที่เป็น ROM EU นะครับก็ เต็ม 10 ให้สัก 8 ไปเพราะว่าโดยรวมแล้วมันก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจังหวะค้างจังหวะกระตุกก็ยังมีให้เห็นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเกมไหนได้เต็มแน่นอน ไม่มีเครื่องไหนได้เต็มแน่นอนสำหรับเกมนี้ แต่ต้องรอในภายภาคหน้านะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ขอบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้เนี่ยเพิ่งออกมาใหม่จริงๆนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเกมนี้จริงๆ ผมแนะนำว่าควรดูช่องผมต่อไป เพราะผมจะทำเกมนี้รัวๆ เฮ้ย เป็นการขายของไปหนึ่ง step นะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่ารุ่นไหนเล่นเกม Cookie Run ได้บ้างเล่นไม่ได้นะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ขอเข้ามาได้ หากมีข้อมูลไหนผิดพลาด หรือว่าประการใดหรือว่าขออภัยหรือว่ามาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ไม่ขอโทษหรอกสวัสดีครับ บ๊ายบาย Good luck guys.